S 1> <S 1> มึงเจะไปลบในหน่อยไอ้เฮียนี่แล้วไงไอ้สัตว์มึงจะไปบางระชันแล้วไงเฮียทำกอขนาดนี David ้ก็กกคนในโลก2 05 0ก7 ออไม่มีนอนคนี้ผมไปไ,ไปคุยคุณกเล <c oughs> ยครอ้าวแล้วนี่คุเปล่าครับเิ่งนะครับเพิ่งครับีไก่แก่ข้างของันะครับ <c oughs>

เป็นเที่อะไเสียงไก่แจ้เป็นทียต้องติดอ้าวะเป็นเที่แม่แม่แบบแม่พูดอย่างรัวแม่พูดแบบก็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 ไอ้เจ้าหนี้จู่มาติดอ้าวเหรอเอ๊ะจู่มาติดบั็อกเลยติดบั็อกมาติดบล็อกอาหารอัเดียรหมาให้กูกินที่สามหกติดบล็กมาติดบั็กติดบล็อกยี่อะไรมาติดบั็กขอาหารเดียรใครก็ได้ไม่ให้กินโชว์ไม่กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ดูจูกเพื่อนเดี๋ยวดู